สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์ ลิมศุภนาคนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ บีฟีท ถัดไปนะครับเราก็จะมาดูกราฟที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวในการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของ candlestick โดยวันนี้ที่เราจะดูกันก็คือในเรื่องของรูปแบบการสวนกลับนะครับที่เราจะเริ่มต้นของวันนี้นะครับก็คือถามว่าสวนกลับแบบนี้ในภาษามวยเขาเรียกว่า counter attack นะครับก็คือ เหมือนกับหุ้นที่ลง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 มาต่อเนื่องนะครับอยู่ๆวันรุ่งขึ้นก็มีอาการสวนกลับอย่างแรงขึ้นไปทันทีนะครับหรือหุ้นที่มีการวิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วมีการคว่ำกลับลงมาอย่างแรงแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น counter attack แล้วถามว่าลักษณะกราฟที่เกิดขึ้นแบบนี้ดูกันยังไงนะครับในภาพของตัวของ counter attack ในลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น bullish pattern นะครับก็คือ หุ้นที่มีการดิ่งลงมาจนกระทั่งเป็น candlestick สีดำแท่งสุดท้ายนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นมีการเปิดดิ่งลงไปเลยนะครับดิ่งลงแรงๆเลยแต่หลังจากนั้นมีการตี cover กลับมาในตลอดทั้งวันแล้วก็มีการวิ่งกลับขึ้นมานะครับโดยจากที่มีการปิดติดลบเยอะๆเปิดติดลบเยอะๆนะครับมีการปิดขึ้นมาโดยที่ราคาปิดของวันนี้กับราคาปิดของเมื่อวานนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับก็คือหรือเปลี่ยนแปลงก็คือน้อยมากซึ่งในอาการแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นลักษณะของการเคาน์เตอร์กลับนะครับซึ่งในอาการแบบนี้มักจะเกิดที่ low นะครับแล้วก็ pattern แบบนี้จะ confirm ก็ถือว่าวันรุ่งขึ้นมีการไต่ระดับขึ้นต่อนี่ก็คือเป็นรูปแบบของ bullish pattern นะครับที่เป็นในกรณีของ counter attack นะครับในกรณีของ bearish นะครับหรือการคว่ำลงนะครับของตัว counter attack เนี่ยก็คือหุ้นที่มีการวิ่งขึ้นก่อนหน้านี้นะครับไต่ระดับขึ้นอย่างสวยงามเลยนะครับพออีกวันหนึ่งนะครับอยู่ๆมีการเปิดกระโดดขึ้นไปทำไฮแล้วหลังจากนั้นคว่ำนะครับแล้วก็กระแทกลงต่อเนื่องตลอดทั้งวันอย่างเอาง่ายๆถ้าเป็นดัชนีหุ้นบางวันอาจจะบวกไปเลย 20-30 จุดแล้วอยู่วันนั้นเนี่ยคว่ำกลับลงมาแล้วก็ตบกลับลงมาจนกระทั่งปิดประมาณว่าบวกลบศูนย์นิดหน่อยเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของเป็น bearish counter attack นะครับซึ่งอาการแบบนี้โดยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยดีนักบ่งชี้ถึงอาการของแรงขายที่ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็วันต่อมาถ้ามีการปรับลงต่อเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในตัวของ counter attack นั่นเองนะครับนี่ก็คือ pattern ของการสวนกลับของราคาหุ้นที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในวันรุ่งขึ้นนะครับนี่ก็คือมุมมองแบบนี้นะครับเรามาดูในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับรูปแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นคนที่ไปดูในเรื่องของ price pattern นะครับอาจจะบอกว่าโอ้ยแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับนั่นก็คือในรูปแบบที่เราเรียกว่า Three River นะครับหรือเป็นคลื่น 3 คลื่นของน้ำนะครับหรือน้ำ3คลื่นนั่นเองหรือถ้าเป็นอีก pattern หนึ่งเราก็จะเรียกว่าเป็น Three Mountain ก็คือเป็นยอดภูเขา3ยอดนะครับซึ่งในอาการแบบนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับเรื่องของ price pattern ก็ต้องบอกว่า มันจะเข้าข่ายคล้ายๆตัวของ Triple Top กับ Triple Bottom นั่นเองนะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นในตัวของคลื่นน้ำนะครับ3คลื่นตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าการแกว่งตัวของคลื่นที่มีการเกิดขึ้นของตัวน้ำตรงนี้เนี่ยก็คือตัวจุด low ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ละระลอกคลื่นเนี่ยก็คือจะไม่ต่ำกว่าเดิมนะครับ การทำจุด low 3 ครั้งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าย้ำ 3 ครั้งแล้วไม่ต่ำนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆ มีอาการของการฟื้นตัวจนกระทั่งมีการทะลุกรอบของ candlestick ที่มีการแกว่งตัวในกรอบนี้ขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรูปแบบนี้เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นการ break up ขึ้นจากในตัวรูปแบบของ three river ก็เท่ากับว่าเป็นสายน้ำที่มองแล้วเป็นในเชิงบวกนะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้น หรือแบบนี้ถ้าหมุนกลับไปในตัว price pattern ก็คือ triple bottom นั่นเองนะครับ หรือจุดต่ำ3จุดที่ไม่ต่ำกว่าเดิมแล้วมีการฟื้นตัวกลับ ในอีกรูปแบบตรงนี้ก็คือในตัวของ Three Mountain ก็คือยอดเขา 3 อันนะครับ ซึ่งเขา 3 ยอดตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มีจุด high ที่สูงกว่าเดิมนะครับแต่หลังจากนั้นก็มีการปรับตัวลงมาแล้วหลุดนะครับ จุดที่มีการแกว่งตัวในกรอบไว้ลงมา ซึ่งอาการแบบนี้ก็จะคล้ายกับในตัวรูปแบบที่เราเรียกว่า Triple Top นะครับ หรือ 3 ยอดแล้วไม่เกินนั้น หลังจากนั้นมีการหลุดก็ถือว่าเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนทิศทางจากที่มีการขึ้นมาแล้ว sideway ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นลงนะครับ ซึ่งใน pattern 2แบบนี้เนี่ยมันก็ไปตรงกับ price pattern พอดีเหมือนกันในเรื่องของ candlestick เรามาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบนี้เราเรียกว่า Three Buddha นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะถ้าไปอิงกับเรื่องของ price pattern จะคล้ายๆ รูปแบบของ Head and Shoulder นะครับ หรือหัวและไหล่นั่นเองนะครับ โดยหลักการตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคือชาวญี่ปุ่นเองก็เหมือนกับเขานับถือนะครับในเรื่องของพระเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการอาจจะบอกว่าการจัดวางพระพุทธองค์เนี่ยก็อาจจะมีการวางระดับนะครับ ก็คือเหมือนกับพระประธานสูงสุด แล้วก็ไล่ระดับทั้งพระที่อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับที่รองลงมาก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้นะครับ ส่วนถามว่าในภาพของ Three Buddha แบบ top เนี่ยก็คือเป็นรูปแบบที่ปกติของมันเนี่ยก็คือจะคล้ายๆรูปแบบ Head and Shoulder ก็คือจุด High ที่เกิดขึ้นนะครับในแต่ละครั้งของ Candlestick เนี่ยมันจะมีการขึ้นไปสูงกว่า 1 ครั้ง และหลังจากนั้นจุด High ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ได้สูงกว่า Pattern ก่อนหน้านั้นนะครับจนกระทั่งมีการปรับตัวลงมานะครับเราจะเห็นว่าในคลื่นชุดแรกของตัว Candlestick เองเนี่ยจุด High ที่เกิดขึ้นกับตัวของจุด High ครั้งที่ 3 ตรงนี้เนี่ยมันจะเท่ากัน แต่จะมีจุด High ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยที่มีการขึ้นไปสูงกว่าเพื่อนนะครับ ซึ่งรูปแบบนี้เหมือนกับ Head and Shoulder ใน Price Pattern ปกติเลยนะครับ แล้วพอมีการหลุดในตัวของ neckline หรือจุดที่มีการแกว่งตัวในกรอบเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยสัญญาณของการปรับลงก็จะมานะครับ นี่คือเป็นรูปแบบของ Three Buddha แบบ Top นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ Three Buddha แบบ Bottom นั่นก็คือเป็น Head and Shoulder หัวกลับหรือ Invert Head and Shoulder นั่นเองนะครับ ซึ่งรูปแบบนี้ก็คล้ายๆกันก็คือจุด low แรกนะครับกับจุด low ที่3เนี่ยจะอยู่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ในขณะที่จุด low ที่ 2 หรือจุด low ตรงกลางเนี่ยจะมีการ ลงไปทำจุด low ที่ต่ำกว่านะครับซึ่งอาการแบบนี้ก็เป็น pattern ปกติของรูปแบบ inverted head and shoulder แล้วครับก็คือพอมีการตีกลับแล้วมีการทะลุกรอบที่ sideway ตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดสัญญาณของการปรับขึ้นหรือเปลี่ยนทิศทางเป็นการเปลี่ยนแนวโน้มนั่นเองนะครับนี่ก็คือรูปแบบของ Three Buddha นะครับก็รอติดตามชมนะครับในตอนต่อไปวันนี้คงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ